Test test 1 2 3 4 5 6 7 8 test เสียงหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบนะครับ ไม่ได้มานานครับ <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมกาสะพานเหล็กนะ ก็ไม่ได้มาเดินที่นี่น่าจะร่วมๆ ครึ่งเดือนอาจจะเกือบเดือนนะ เพราะว่าก็ช่วงนี้ก็มีงานยุ่งๆหน่อยครับ ไปธุระแล้วก็เผอิญว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวมาด้วย <laughs> ก็เลยกลับมานะครับ จากไปติดเกาะมานะ1อาทิตย์นะ ก็เลย อยากเดินดูของเล่นหน่อยนะครับว่าตอนนี้ของเล่นเขาเป็นไงบ้างก็ดูจากช่องอื่นๆอะไรเงี้ยที่เขาไปถ่ายทำกันมานะก็โอ้มีของเล่นน่าสนใจเข้ามาใหม่เยอะเลย วันนี้ก็เลยลองมาเดินเล่นดูนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับไป ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านอาตงช็อปนะฮะก็นี่หลังจากที่เราไม่ได้มาเดินนานนะเดี๋ยวเขามาดูกันหน่อยแล้วว่าเขามี อัปเดตอะไรน่าสนใจกันบ้างนะที่ร้านอาตงนะ อ๋อ นี่ลาย QMSV นะ ตัวที่เป็นตัวใหญ่นะ ก็สวยสวยสวย แต่ว่าที่ชอบคืออันนี้ นี่ตัวนี้นะฮะ ตัวที่เป็นตัว กันดั้มเนาะ แต่ว่าเขา collab อ่ะ เป็นลายเนี้ยเนี่ยตัวนี้ก็สวยให้ดู โอ้ เท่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  อ๋อ นี่ แล้วก็มีเจ้านี่ที่มาใหม่นะครับ ตัว วาสะนะ ที่เป็นขายกล่องแยกนะ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะ อันนี้เป็นวาสะนะ ชุดที่เป็น collab กับตัวหุ่นยนต์เนาะ นี่ก็สวย เซตนี้ก็สวย โอ้ เพราะเดิมเขาจะเป็นกล่องสุ่มชุดนี้ไงของวาสะนี่ ที่เป็นไดโนเสาร์นี่ กับยานนะ จริงเซตนี้ก็สวยนะ ผมก็ชอบจริงนะ แต่ยังเก็บไม่รู้จะเก็บ ที่ไหนมาเซตเก็บไปครบเซตนี้นะ เพราะมันใหญ่มาก ฐานมันใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวนี้พวกงาน art toy ที่เป็นไซส์นี้นี่ก็ ออกมาสวยๆเยอะเลยนะ โอ้ใครที่ชอบเก็บงาน art toy นี่สงสัยมี กระเป๋าแฟบกันแน่นะ โอ้ออกมาน่ารักน่ารักทั้งนั้นนะ <laughs> อันนี้เป็นน้อง แก้มยุ้ยน้องแก้มยุ้ย ก็สวยดีก็น่ารักดี ก็ใครที่ชอบงานสไตล์นี้เนาะ ออกมาเยอะเหมือนกันนะ รวมถึงนี่น้องตาปรือ น้องตาปรือเราก็สวยนี่ โอ้ เรียกว่าออกมาเพียบเลยนะ เดี๋ยวไปดูงานข้างในกันต่อ ตอนนี้ของวาสะก็มาใหม่นะ กลับมาใหม่ละ แล้วก็จะมีงาน QSV ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไร เหมือนจะมีอัปเดตตัวอุลตร้าแมนนะที่เป็น ของทามาชินะ เซตที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ก็มีพวกนี้ออกมาอีก ใครตามเก็บอยู่ก็มีออกมาเรื่อยๆนะเซตนี้ แต่ถ้าวัดกันที่ display นะผมว่า display ร้านข้างๆเนี่ย Happy Virus นี่จะสวยกว่านะส่วนตัวจะชอบ display ที่ไฟสีนี้นะ ผมว่าไฟสีนี้มัน สีมันไม่ค่อยหลอกดิเวลาถ่ายออกมาแล้วมันก็สีสวยด้วย นะฮะอันนี้เขาก็ display งานน่าสนใจนะ นี่ ตัวบ้านตุ๊กตานี่ก็สวย ใครที่ชอบพวกการแต่งบ้านที่เป็นบ้านตุ๊กตาพวกนี้ก็สวยนะนี่ โอ้ detail ดีเชียว นี่เขาทำ display สวยดี ตัวนี้ก็สวยนะผมชอบไม่แน่ไม่รู้ว่าของอะไรนะ อันนี้
ติดต่อไม่ได้คนนี้เป็น artist ผมเขาทำงานเซรามิกเขาจะขายพวกงาน craft พวกมีแก้วมีอะไรด้วย เขาเป็นงานเซรามิก
17,900 เอ๊ะหรือ179,000เลย โอ้
ใช่ใช่เพราะว่าเห็นพี่แชมป์มี
สวยดีสวยดี
พวกงาน craft งานอะไร
นี่ศิลปินคนไทยที่กำลังดังนะของคนนี้ นี่ เอ๊ตัวนี้ชอบตัวนี้ชอบ ชอบดีไซน์ มิสเตอร์โบนอะ มามูซาชิอ่ะหาว่าอะไรวะ มูซาชิมิสเตอร์โบนเออสวยดีสวยดี อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูใน Dream Toy กันหน่อยนะว่ามีอะไรอัปเดตนะครับเห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวจริงๆมันจะมีไรเดอร์มาใหม่พรุ่งนี้นะแต่ผมมาวันพฤหัสนะขอยังไม่มาเลยสวัสดีครับ ก็จะมีด้านหน้านี้นะที่ ลดราคาเอานี่มีไอเซตนี้ก็น่าสนใจนะพวกลายของ Figuarts Mini นะฮะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกอะไรคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเป็นอุลตร้าแมนก็ยังมีนะ ถ้าใครนิยมเล่นก็โอเคนะเขาจะลดเหลือ199เท่านั้นนะ นี่สำหรับ Figuarts Mini นะ ในลายพวกนี้ทั้งหมดเลย ใครอยากลองเล่น Figuarts Mini ก็ลองมาดูถ้ามี ลายตัวละครที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ย ก็ได้ราคาดี มีข้างหน้านี่มีอุลตร้าแมน ตัวที่เป็น ชินเนาะ 8,000 กว่า นี่ใส่เบลเลอร์เลยนะ แล้วก็มีงานเกตมาชินก้านะเป็น soft jumbo นะ 14,000 นี่แต่ว่าเห็นเขาบอกที่น่าสนใจจริงๆคือตรงนี้ นี่เซต NX Style นะตัวที่เป็นวาทารุนะฮะ อันนี้ก็คือ ทั้งหมดเนี่ย499หมดเลยนะ ใครที่เก็บวาทารุ NX Style แล้วลองมาหาดูนะ มีตัวที่ชอบกันหรือเปล่า นี่ ก็จะเป็นวาทารุ2นะ กับวาทารุภาคแรกนิดหน่อย อันพวกนี้เป็นของภาคแรก นอกนั้นก็เหมือนเดิมมีงานพวกของอันนี้ถ้าดราก้อนบอลก็ นี่ อ๋อมีฟรีเซอร์ ร่าง4มาให้ ก็ <laughs> คือร่างสุดท้ายแล้วล่ะ action figure นะ ก็เป็นงานเขาเล่นๆของเด็ก ซื้อให้น้องๆหนูๆบังคับเล่นได้แล้วถูกกว่า figuart จัดท่าได้เหมือนกัน นี่ราคาจะถูกหน่อย figuart มันจะหลายพันนะ 2,000 3,000 อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะหลักร้อยอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย พวกนี้ลดราคาเหลือ300กว่าบาทเองใช่ไหม ก็แล้วแต่ตัวอะไรเงี้ย ประมาณ 300-400 ประมาณนี้ นะ action fig เหมือนพวกนี้ก็เหมือนกันพวกนี้ก็ราคาไม่แพง action fig ราคาไม่แพงนะมีจูจิสึไคเซ็นด้วย เนี่ย500กว่าบาท แต่มันจะออกไม่ได้เยอะมากตัวละครอะไรเงี้ยใครอยากเล่นก็เล่นเฉพาะตัวหลักๆเนี่ยมี แบบลายนี้นะ อันนี้เป็นงาน soft อีวานะ <laughs> ก็คือขยับได้นิดหน่อยนะ ขยับแขนได้อะไรเงี้ย
ก็คือ
<laughs> ขยับยกแขนได้เฉยๆนะ
เครื่องเขา
ไม่เคยดูงานพวกนี้เหมือนกันเพราะปกติถ้าเล่นพวกนี้ก็คงไปเล่น figure เลยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะงาน soft ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน banpresto นะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูตัว figure ออกใหม่กันหน่อย นะครับเพราะว่าเหมือนจะเห็นจะมีมาน่าสนใจหลายตัวนะครับนี่ มาถึงก็เจอเซตนี้เลย อันนี้เป็นเซตพรีเมียม จาก One Piece Film Red นะฮะ นี่ 7,900 นะ อันนี้คือเซตของแชงนะครับ10 ตัว เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 10 เลย นี่ จากฟิล์มเรดนะงาน WCF นะ ที่น่าสนใจ แล้วก็เห็นด้านในเหมือนจะมีงานที่เป็น พรีเมียมตัวนี้ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะนี่ที่เป็นเซตนี้ จากฟิล์มเรดเหมือนกันตามไป volume 1นะ ตัวนี้ที่เป็นงานเซตนี้ก็ 4,000 กว่าเอง นะตัวนี้เป็นเนี่ยพวกเนี่ย พ่อเรียกอะไรคู่ที่ออกในหนังนะ อันนี้มี6ตัว นะครับก็เป็นคู่เนี่ยลูฟี่กับแชงใช่ไหม แล้วก็โซโลกับเนี่ย ชื่ออะไรนะทหารเรือ แล้วก็คู่พ่อลูกอุซุปนะ อันนี้เป็นงานพรีเมียม <laughs> แล้วก็มีอันนี้ น่าสนใจ งานวันพีซเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นวันพีซ Netflix นะ นี่เขาออกงาน WCF ด้วยนะ นี่เซตนี้มี5ตัวนะออกมาเป็น ลูฟี่นามิอุซป บากี้แล้วก็อารอนนะ จากซีซั่น1นะ <laughs> พอเป็นตัวละครที่หน้าเหมือนคนนี้ก็ตลกดีเหมือนกัน ไม่ค่อย ดูไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่สำหรับงาน WCF นะ เหมือนนะเขาผมว่าเขา แปลงหน้าออกมาได้ยังไม่ SD หน้ามันเป็นหน้าจริงอะ และแค่ตัวเล็กอะไรเงี้ย นี่คืองาน One Piece Netflix แล้วก็มีอันนี้ที่เห็นมาใหม่นะคู่นี้ขายเป็นคู่นะ 1,200 นะฮะ นี่ที่กำลังซัดกันในตอนล่าสุดกันเลย รุจิล็อบรุจิกับลูฟี่นะแต่ว่าอันนี้เป็นตอนสมัยที่สู้กันครั้งแรกนะ ตอนที่ ไปช่วย โรบินใช่ไหม นี่ มีพร้อมเอฟเฟกต์ ล็อบรุจิหลังๆนี้มันเก่งเวอร์ไม่รู้ไปฝึกมาไงแม่งวาร์ปมาอีกทีเก่งเลย นี่ก็มีงานอันนี้เป็น Black Rider Black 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 RX กับ Black ธรรมดา ตัวละ500กว่าบาทนะ หน้าเหมือนตั๊กแตนส่วนตัวนี้ไม่ได้ดูนะ Rider Black นี่ นี่เป็นงานฟิกนะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้เป็น งาน One Punch Man นะไซตามะนะแต่ว่าเป็นสีทองวาวๆนี่ เห็นไหมก็สวยดี เป็นตัวละครที่พระเอกที่ออกมาน้อยมาก หลังๆนี้ไม่ค่อยเห็นบทเลย อันนี้ของซอฟไวเมด เอ๊ะซอฟไวเมด ซอฟไวเมดนี่มันมีชินจังเลยนะ อ๋อใช่ใช่ใช่ ตอนนี้ก็มาเดินเล่นชั้น 3 เนาะเป็นโซน showcase นะด้านหลังนะ โซนนี้ก็จะมีของเยอะของเยอะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะยังไม่รู้จะเจออะไร อ๋อนี่มาเจอตู้นี้น่าสนใจนะ ตู้นี้เป็นงานของสนุปปี้ นะครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะสำหรับงานของเล่นลายสนุปปี้เล็กๆนี่นะ นี่ สวยดีสวยดี โอ้โหนี่ตัวนี้ บูอาย3ตัวนะฮะรวมกันเป็น Ultimate บูอายนะ <laughs> ของยูกินะแล้วก็มีอันนี้ก็สวยตัวที่เป็นเซลล์นะตัวเป็นเซลล์ร่างแรกกับร่างสุดท้ายนะแล้วก็เซลล์จูเนียร์ด้วย อันนี้ detail ค่อนข้างดีนะเป็น figure นะ นี่แล้วก็มีของ จากดราก้อนบอลแซดเนาะ เซตนี้ก็สวย ตัวที่เป็นโกคูที่เป็นร่าง ไคโอนะหมัดเทพหมัดจอมเทพใช่ไหม โอ้ เห็นแล้วก็คิดถึงภาคแซดเลย <laughs> นี่วันนี้มาเจอโอ้โห ตัวที่เป็นพวกฟิกนะ ตุ๊กแกกิ้งก่ากระป๋อม <laughs> รวมบรรดา สารพัดสารเพ โอ้ เดี๋ยวให้ดูนี่ รวมบรรดาสารพัดสัตว์นะ นี่คือไซส์ใหญ่นะเห็นไหม โอ้โหดูตัวสีเหลืองข้างหลังนี่ตัวเบลเลอร์นี่แล้วก็มีพวก chameleon ด้วยนะ สะลายเกาะกิ่งนะ นี่โอ้ พวกนี้นี่ ดู โอ้โห ไอตัวนี้ยังเหมือนนะดู detail ก็ดิ ใครที่ชื่นชอบพวก สัตว์ทั้งหลายนะ อันนี้ตัวไอเคอ้วนอ่ะ อ๋อ อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก เดี๋ยว นี่อันนี้น่ารัก หนูแฮมสเตอร์ เม่นแคระ โอ้โห นี่พวกนี้ตัวละ1,300เว้ย โอ้ดู detail มันคือลายสัตว์อ้วนนะ <laughs> ปลามังกรอ้วนข้างหลังนั้นก็สวยนะ นกแก้วงูหลามโอ้โห กบข้างในเป็นกบเดี๋ยวให้ดูงูหลาม พวกบรรดางูม้วนนะ นี่ใครชอบสัตว์เลื้อยคลานนะฮะ ตู้นี้นี่อุดมไปด้วยสัตว์เลื้อยคลานนะ นี่มีกบกิ้งก่าข้างในนี่ก็สวย สีสวยเชียว แต่ผมไม่เอาคนหนึ่งนะ <laughs> ถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู น่ารักดีก็น่ารักถามว่าน่ารักไหมมันก็น่ารักนะ แต่ธรรมดาคนที่ไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานอย่างผมนี่ก็ไม่ไหว นี่เต่าที่ออกจากไข่นี่ก็สวย มันนับเป็นของเล่นได้ไหมเนี่ย ก็คงได้มั้งคนชื่นชอบมันมีนะ นี่ตั๊กแตนนี่โอ้โหเหมือนเชียว อย่างข้างล่างนี่ยังพอไหวนะไอ้พวกที่เป็นพวกเนี่ย บวกผักเนี่ยผักผลไม้เนี่ย อันนี้ยังพอรับได้บ้าง เซตแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้สวยดีนะ นี่ มันเป็นอันนี้เขาจัดตู้เหมือนกับว่าเป็นห้องในโรงเรียนด้วยนะเป็นแบบ feel นั้นอะไรเงี้ย อันนี้งาน ไม่แน่ใจว่างานของอะไร แต่สวยดีสวยดี ดูข้างในก็สวยนะพวก ตัวด้านในนะเห็นไหม ก็มาครบนะ น่าเก็บนะสำหรับคนที่ชอบแฮร์รี่พอตเตอร์นะเซตนี้ น่ารักดี ของอะไรวะ อ๋อนี่มันคือเซตนี้เมื่อกี้ สุ่มละ600นี่มันคือเซตนี้เลย แฮร์รี่พอตเตอร์กล่องนี้ มีทั้งหมด4 3 12เนี่ย12ตัวนะฮะ อ๋อที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ นี่เจองานของกูสมายนะ เป็น SD นะตระกูล SD นะแต่ว่าเป็นงานของงาน soft นะ VSOF นี่เกตตระกูลหุ่นซูเปอร์โรบอทนะอันนี้เกรด นี่เกตเตอร์มาชินก้าแล้วก็จีกนะฮะ นี่พวกนี้ก็ตกตัวละ 2,000 กว่าแต่มีเกรด 4,000 นะไม่แน่ใจว่าทำไมราคาถึงแพงกว่าชาวบ้านกันนะ พวกนี้เป็นงานเขาน่าจะเป็นงาน soft นะ ตัวไซส์ใหญ่นะสูงเลยประมาณ น่าจะ เกือบฟุต สวยนะตัวนี้ดีไซน์ผมว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยเลย ตอนแต่ราคาแรงไปหน่อย อ๋ออันนี้คือหัวกันดั้ม อ๋อที่เป็นหัวยางเดินอันนี้หัวเท่าไหร่วะ น่าสนใจเหมือนกันนะ <laughs> นี่อันนี้เป็นงาน Figma นะ ตัวที่เป็นงานพวกงานศิลปะใช่ไหมTable Museum อันนี้คือ สฟิงค์ไม่ใช่เขาเรียกอะไร ฟาโรห์ตูตันคาเมนนะนี่ ใครที่ประวัติศาสตร์อียิปต์นะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นโลงศพฟาโรห์ใช่ไหมแต่ว่านี้เขามีข้างในให้ด้วย สามารถเอามาดัดท่าเล่นได้นะ <laughs> ในซีรีส์ของ Figma นะที่มีพวกโมดาลิซ่ามีติงแมนอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ย เซตเนี้ยนี่แต่ตัวนี้เป็นของตูตันคาเมนนะ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าร้าน toy JP นะครับ ก็ ไปคุยกับพี่เอกกันหน่อยนะครับวันนี้ก็มีของอะไรกันอัปเดตกันในตู้บ้างนะ ที่เท่าที่ดูด้านหน้าก็มีนะน่าสนใจอยู่ <laughs> ไอเป็ดมึนไอเป็ดมึน เห็นเขาก็มาแต่งตัวเหมือนกันเนี่ยซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรมาใส่กันนะตอนนี้คนเขานิยมเอามาเล่นกันนะไอเป็ดมึนเนี่ย พูดถึงแน่เลยกล่องนี้ นี่เป็นสินค้า
ครับ
ลายแปลกจริงตอนแรกออกมาครั้งแรกผมยังคิดว่า
ตอนเห็น teaser แบบที่แบบที่ตอนแรกอะครับคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
แม่ง
มันทำออกมาได้ยังไง
ผมนึกว่าโกหกนึกว่าแบบว่าทำหลอกอะไรเงี้ยไม่คิดว่าจะผลิตจริงด้วยตอนแรกผมบ้าปะเนี่ย
ครับ
<laughs> ดีไซน์ออกมาจะขายได้จริงๆเหรอวะโอ้แม่งออกมาจริงๆ
ออกมาจริงๆครับ แล้วตอนแรกก็ยังมีความรู้สึกชั่งใจว่าเอามาจะขายใครเลยคิดว่าเอามาไม่ได้คิดจะขายใครคิดว่าเอามาตั้งไว้อย่างเงี้ยขายความแปลกก็คือถ้ามันราคามันได้ขายก็ขายแต่ไม่ขายก็ไม่เป็นไรครับก็คือเก็บไปเรื่อยๆเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
คือยังไม่ได้เชื่อไหมครับว่าได้มาเป็นกล่องน้ำตาลมาครบเลยก็ยังไม่เคยแกะออกมาดูเลยครับว่า
เออ เออเออโอ้นี่ เออเออเออ นี่ยังไม่รู้เลยข้างในของจริงเป็นยังไงเลยนะ
ใช่ครับไม่เอามาเพราะว่ามีความรู้สึกเออไว้อย่างนั้นแหละเพราะว่า
เออเออเออ
คือดูแต่ในรีวิวของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะเห็นรูปเห็นรูป
ก็เลยปล่อยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยโห เซตนี้ก็เท่
เซตนี้คือ เป็นเซตที่เป็นโชวะทั้งหมดครับก็คือจะเป็น
อืม
มีตั้งแต่ V1 ที่มันเป็น movie กับเป็นที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นตัวรุ่นเก่าเลยแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวพิเศษที่เป็นตัวใส
อ่า อ๋อ ตัวใสอ่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็มันจะมาถึงไอ้อะไรอะ ZO ตัว
อ่า
เนี่ยนะครับที่มัน เป็น
Black Rider ใช่ไหม
ใช่ครับคือมันจะมี Black
อือฮึ
Black แล้วก็จะมี Shadow Moon ใช่ไหมครับแล้วก็
อ่าอ่า
อันนี้จะเป็น
RX
RX แล้วก็ XO หรืออะไรผมก็จำไม่ได้เพราะว่า Black Sun Black Sun น่าจะเป็น Black Sun น่าจะเป็นตัวเนี้ย
เออแล้วก็มี Black Sun อะไรก็ ไม่รู้ผม ก็ไม่ให้ตาม น่าจะเป็นอ่าตัวนี้
ตัวนี้ Black Sun ครับแล้วก็จะมีตัวข้างบนอีก
อ่า
นะครับมันจะไปจบซีรีส์ของเขา เพราะตอนนั้นไอ้สองสามตัวนี้มันจะเป็นออกมาเป็นหนังใหญ่ไงครับ
ผมเห็น อ่า
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
เห็นข้างบนมีขายแต่มันก็ขายแยกๆคละๆกันนะนี่มาอยู่ครบเลย
ครับใช่ครับ ใช่เพราะว่าจริงๆ บางตัวมันถ้าเป็นเดี่ยวๆอะครับราคาก็ค่อนข้างสูงนะเพราะอย่างที่พี่เห็นบางตัวที่เขาขายแยก700 800อย่างเงี้ยครับหลัก
อืม โอ้ โหดจริง
เล็กๆแต่ว่าทีนี้ก็คือ จริงๆก็ตามมาสักระยะหนึ่งแต่ว่า คือจริงๆก่อนหน้าเนี่ยเคยมีน้องมาเสนอให้นานมากแล้วแล้วก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมครับและทีนี้ก็เลยมานั่งตามหาพอตัวเองมาได้หาได้จริงๆก็ได้มา16
อ่า
คันก่อนครับ
อื
พอได้ 16คันแล้วทีเนี้ยก็ไปหาข้อมูลที่ช่องของคนญี่ปุ่น
ม
พอไปดูที่ช่องของคนญี่ปุ่นก็จะจบที่20คัน
โอ้โห
20คันแต่ว่าพอไปหาข้อมูลครับผม ตัวนี้ด้วยครับเพราะญี่ปุ่นตัวเดียวก็30,000กว่าทีนี้เราไปตั้งที่มันเลย เอาไปตั้งด้วยผมว่าคุณใส่
นี่คือลูกค้ากำลังดูงานตัว Jumbo Grade ในร้านนะครับก็เป็นตัวที่เรียกว่า
พวกแบอีกตัว 30,000 อยู่แล้ว
ไฮไลท์หายากอยู่
ครับ
นะครับสำหรับงาน
ครับ
Jumbo Grade
เดี๋ยวมีรถพิเศษครับตัวนี้ของแถมไปด้วย
โอ้นี่มาด้านล่างชั้นหนึ่งนะ <coughs> Smiley Angel นะครับมาเจอกล่องนี้น่าสนใจ ชุด He-Man นะ Master of Universe นะครับเป็นปราสาทหัวกะโหลก นี่ที่มีด้านในด้วยนะ เปิดเล่นได้ไม่แน่ใจว่ามีตัว พวก He-Man ให้ด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องถามเขาดูนะ แต่ว่าโอ้เซตนี้นี่เท่ระเบิด สมัยก่อนนี่ก็ชอบมากโอ้ถ้ามีครบนี้เลยนี่ น่าจะมีแต่ปราสาทนะเท่าที่ผมดู ตัว He-Man ไม่น่าจะมีให้ โอ้เท่เท่เท่เซตนี้ อันนี้เขาจะขายพวกของเล่นพวกอเมริกันนะ Marvel Legends Transformer อะไรเนี่ย ตัวปราสาท He-Man นี่เท่าไหร่ครับ
3,650ครับ
อันนี้ไม่มีตัวพวกนี้ใช่ไหมมีแค่ปราสาทใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีภาษาแล้วก็เขาจะแถมมาตัวหนึ่งครับ
อ๋อ เขาเดินได้แถมอะไรฮะแถม
ตัว Queen Sorceress อยู่
สเกลทอร์ป่ะ อ๋อแถมควีนใช่ไหมฮะโอเคโอเคโอเค อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ นี่ตัวโอ้โห toy นะ อันนี้เป็นพวก คนชอบแมว นี่ก็เป็นพวกกระปองแมวทั้งหมดนะ โอ้ไอ้แมวแขวนกระเป๋านั่นก็น่ารักดี
มันอันนี้ไม่ได้เปิดไฟไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ แต่ว่าถ้าใส่ถ่านแล้วไฟมันจะขึ้น สว่าง
จะว่าไปรวมๆอาทิตย์นี้มาเดินก็ มีของอัปเดตนิดหน่อยนะแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ย ที่มีหน้าแปลกๆเลยสำหรับ อาทิตย์นี้เลยนะก็คือราคาของของที่ตั้งนะที่ผมสังเกตนะ หลายๆอย่างปรับราคาขึ้นพอสมควร อย่างพวกกันดั้มโมจีนเนี่ยที่เราผ่านมาก็เห็นราคาขึ้นมานิดนึงนะ หลายตัวแล้วก็พวกของที่อยู่ใน โชว์เคสทั้งหลายแหล่ก็มีปรับราคาขึ้นหลายตัวเหมือนกันนะ ก็แปลกดีเฮแสดงว่าช่วงนี้ <laughs> เริ่มมีการปรับราคาสินค้า ตลาดกันเยอะละให้ใครที่ จะซื้อจะขายอะไรก็ลองดูกันดีๆนะฮะช่วงนี้